แนวหน้าพาตลอน EP นี้ยังอยู่ที่พิษณุโลกเมืองสองแควค่ะ แล้วเราอยู่ในตลาดกลางเมืองสองแควพิษณุโลกนะคะ หน้าสนามแบดมินตันของเทศบาลพิษณุโลก มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ติงลี่เรามาดู สวัสดีค่ะ พี่เจ้าของร้าน สวัสดี ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อพี่เก๋จ้ะ
ชื่อพี่เกดจ้ะชื่อพี่เกดพี่เกดขายแล้วก็
เก๋จ้ะ
ชื่อพี่เกดจ้ะ
จ้ะ
พี่เกดขายก๋วยเตี๋ยวมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่27อะเนาะ
โอ้โหนับไม่ถูกเลย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเดียว
เกือบ 40ปีใช่จ้ะเตี๋ยวไก่อย่างเดียว
จ้า ที่นี่เนี่ยนะคะได้ชื่อเลยเขาเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ถล่มเส้น เส้นน้อยไก่เยอะ และเป็นไก่ลายไก่ฉีก
ใช่จ้ะไก่ฉีก
ไหนดู ไก่ฉีกไหนดูซิมีอะไรบ้าง
ใช่
ไปดูร้านพี่เก๋กัน ขอดูร้านหน่อยพี่เก๋
เข้ามาข้างใน
ทำไมตั้งชื่อว่าติงลี่พี่เก๋
อ๋อพอดีว่าทหารเขาตั้งให้อะพี่
ทหารตั้งให้
ใช่เพราะว่าแฟนน่ะเคยนั่งเครื่องบินตอนเขาฝึกอะฝึกคอบลาโกแล้วไปนั่งเครื่องบินกับเขา
ค่ะ
แต่นี่เขาก็เลยตั้งชื่อให้ ผู้พันม้า
คนไทยอะเหรอ
คนไทยจ้ะ
แล้วแฟนเป็นนักเครื่องบินเพราะอะไรแฟนเป็นทหาร
ไม่ ไม่ได้เป็นทหารคือเพื่อนของแฟน เป็นทหารในค่ายบ้านเราตอนฝึกคอบลาโกอะ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าตอนแรกไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อใช่
อ๋อ แล้วทหารตั้งชื่อให้ว่าติงลี่
อืม ใช่ใช่
แล้วเขาทำไมถามเขาหรือเปล่าว่าทำไมตั้งชื่อว่าติงลี่
พี่ก็ถามเขาเหมือนกันเขาบอกว่าเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
อ๋อ
<laughs> คือนั่งเครื่องบินแล้วกลัวไงกลัวแล้วแบบก็นั่งเฉยอะไรอย่างเงี้ย
ร้านอยู่ตรงนี้มานานแค่ไหนแล้วจ๊ะ
ตั้งแต่พี่ขายเข้ามาขายตรงนี้ก็30 ปีแล้วนะ
โอ้โห
30 ปีแล้ว
มา ดูกันว่ามีอะไรบ้างกระบะแรกก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
กระบะผัก
ค่ะ
โรยกระบะที่สองเป็นเครื่องในไก่ซึ่งมีอันประกอบไปด้วยตั
อันนี้เป็นเครื่องใน ไก่ ค่ะ ตับ
บเกิน
หัวใจ
หัวใจ
ใช่
และอันนี้เกานี่ไม่ต้องดู EP นี้เกาไป อันนี้คือไก่ฉีกกับไก่ห่านเลย โอ้โห และไอ้ถาดนั้นคือ
ก็คืออันนี้เป็นเนื้อปีกนี่เป็นเนื้อน่องนี่เนื้ออกเราจะแยกกันแล้วแต่ลูกค้า
เนื้อปีกเนื้อน่องเนื้ออกเราจะแยกกันและนี่คือ
อันนี้เป็นหมูหมักจ้ะ
อ๋อมีหมูหมักด้วย
มีค่ะมีหมูหมัก
มีเส้นทุกอย่างเลย
มีเส้นทุกอย่างจ้ะ
ร้านติงลี่ดังเพราะอะไร
อ่าเพราะบะหมี่จ้ะ
บะหมี่
ถ้าบะหมี่กับไก่จะดัง
ทำไมบะหมี่ดัง
บะหมี่คือเราทำเอง
อ๋อเหรอ
ค่ะบะหมี่อาโกทำให้เป็นบะหมี่ไข่
อาโก ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้โหบะหมี่ทำเอง
ใช่
โอ้ย
จะได้กลิ่นไข่เยอะกว่าตลาดตลาดเราจะไม่มีเราจะไม่มีวางขาย
โอ้ตายแล้วแล้วเส้นสวยมากด้วยเส้นแบบไม่เล็กไป
ใช่ ไม่มีขายตามตลาดนะจ๊ะสั่งได้อย่างเดียว
จ้า ทำมาละเท่าไหร่เนี่ยจ๊ะ
วันหนึ่งก็ประมาณ30 โลฮะ เพราะว่ามันต้องค้างไว้คืนหนึ่งถึงจะเรา
นี่ก็เรียกก๋วยเตี๋ยวเงินล้านถูกไหม
<laughs> ยังไม่ถึงล้าน <laughs> ยังไม่ถึง
แต่ว่าเวลามาสั่งเห็นว่าบางคนก็จะสั่งไก่ไปจานหนึ่งใช่ไหม
ใช่จ้ะเป็นไก่สับน้ำจิ้มแจ่ว
ไก่สับน้ำจิ้มแจ่ว
ใช่จ้ะ
ไม่ต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อ่า ใช่ได้ไม่ต้อง
สั่งไก่สับน้ำจิ้มแต่ไปทานเปล่าๆเห็นข้างหน้ามีขายหมูสะเต๊ะ
ใช่ ใช่ ใช่หมูสะเต๊ะที่ร้านนะจ๊ะ
อ๋อเหรอฮะ
จ้ะ
อันนี้เป็นการแบบขยาย
ก็คือลูกเรียนกันจบแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรอะอยู่กันในนี้เลย
เราอยู่พิษณุโลกเราจะได้ยินคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นเจ้าของร้านอาหารหลายร้านเลยนะคะจะพูดอย่างนี้ค่ะคือให้ทายาทแล้วนี่เป็นไงล่ะ
ใช่ อ่า
เต็มเลยเสียงติ้งติ้งติ้งไม่ได้ขาดสายเลย
ค่ะ
นายทำเอาบะหมี่ชามหนึ่ง
ได้จ้ะ
บะหมี่ชามหนึ่งไปดูซิ
ไปดู ได้
บะหมี่เหลืองชามหนึ่งโอ้โหน้ำแบบ น้ำซุปนี่ ยอดมาก บะหมี่ชามหนึ่งนะ
อ่า
ใส่บะหมี่ก่อนโอ้โห
ลวกนะคะ ลวกต้องน้ำเดือดๆนะคะ
ท่านผู้ชมดูสิคะ น้ำเดือดมากเลย
ใช่ ต้องน้ำเดือดๆถึงจะเรียกว่าลวกบะหมี่ถ้าไม่งั้นมันจะไม่สุก มันจะเละ
น้ำเดือดเดือดจะเรียกว่าลวกบะหมี่ถ้าน้ำไม่เดือดจะเรียกว่าเละ
ๆใช่เละเลยอะเส้นจะเละเลยนี่เป็นบะหมี่แห้งนะคะพอลวกเส้นได้ที่เราก็ใส่ถั่วงอก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะถั่วงอกก็ลวกไปอีกพักหนึ่งให้ถั่วงอกสุก
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าจะเอาถั่วงอกแบบกรอบๆหรือจะเอาสุกเลยก็ได้
ค่ะ จะสังเกตไหมว่าเรามาอยู่พิษณุโลกคราวนี้เราทำหลาย EP เจ้าของร้านใส่ทองกันหมดเลยนะ
<laughs> เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ
จ้า
แล้วเราก็จะคลุกกระเทียม
จ้า
คลุกกระเทียมนะจ๊ะ คลุกแบบนี้
จ้า
ก็จะใส่ชูรส
จ้า
ก็จะใส่ซอส
ซอสอะไรจ๊ะ
แล้วก็ ซอสฝาเขียวซอสปรุงรสเราธรรมดาค่ะ
อ๋อแล้วก็จะเลือกไก่
ใช่ ไก่ใส่ให้นะ แล้วก็เราก็จะมีน้ำซุปแยกไปให้อะจ้ะถ้าเป็นแห้งนะคะถ้าทานไก่เปล่าๆอะไรอย่างนี้มีน้ำจิ้มเราจะมีน้ำซุปให้จ้ะ
อ๋อ อ๋อ ถ้าเป็นแห้งก็มีน้ำซุปให้
ใช่จ้ะมีน้ำซุปให้จ้ะ
ดูข้างหลังสิคะท่านผู้ชมแบบยังหั่นกันอันนี้อ๋อ
นี่จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นอย่างนี้เลย
มีมะนาวให้ด้วยหนึ่งซี่
มีมะนาวค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้ำซุปอยู่ไหนอะน้ำซุป
น้ำซุป เดือนจะขอถ้วย
เดือนน้ำซุปเดือน
เดือน
ดู อันนี้ฝั่งนี้ใช่ไหมน้ำซุป
ใช่จ้ะฝั่งนี้จ้ะ จะเป็นน้ำซุป
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขาย4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มจ้ะ
อ๋อขายทุกวันเหรอจ๊ะ
ขายทุกวันจ้ะ
เราไปดูกันแล้วแคบหมูนี่กินกับอะไรอ่ะ
ทานกับก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ได้มีน้ำจิ้มแจ่วเหมือนกันกับไก่สับอะจ้ะ
อ๋อแล้วไม่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวไก่แบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปกินกัน
ค่ะ เอ๊ะตักแคบหมูให้ด้วย
เดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวไปก่อนนะพี่เก๋นะมาท่านจุติเป็นคนชวนมา
จ้ะ
สวัสดีท่านจุติ ท่านจุตินั่งอยู่แล้วคุณบุญยอดจะไปเอามาจะไปสัมภาษณ์พี่เก๋มาแล้ว
โอ้ครับ
ใช่ อือหือ
ครับมาแล้ว
นี่ไงเต้นนี่อาโกทำเองแม่ จะให้รู้เลยสาวกันอย่างนี้เลยนะ
อืม
ไก่เพียบ
ครับ
ไก่กับเส้นเนี่ยไปด้วยกันด้วยไปด้วยกันได้ แล้วเขาบอกว่าถ้าคนสั่งแห้งเขาจะมีน้ำซุปให้
ครับ
แล้วถามว่าถ้าไม่สั่งแห้งมีน้ำอยู่แล้วค่ะ
นั่นน่ะสิ
พี่เก๋
แล้วยังไงเป็นไงการกินเส้นกับไก่ของร้านนี้เป็นไง
อร่อยมาก
ยังขาดอยู่คือเครื่องใน
อ่า
โอ้โอ้โอ้
แล้วพี่ปองเป็นคนที่ไม่ค่อยปรุงใช่ไหม
ไม่ปรุงอร่อยมาก
ไม่ปรุงนะอ่า
น้ำมันเขาหอมมากเลยนะ
อืมและร้านนี้ท่านจุติมาทาน ตั้งแต่ปีไหน
คุณพ่อ
22 ครับ
22
ไม่ใช่ 30
เดี๋ยวนะ22เดี๋ยวนะ โอ้
22ถึง 6
นับผิดพี่เก๋นับผิด
40
44 ปี 44 ปีแล้ว
40 44 ปี น่าผิดประมาณ10 กว่าปี
แล้วมุมนี้ของปี22คือเป็นตลาดอย่างนี้ไหมครับ
เออ
ตลาดอย่างเงี้ยแหละ
เออ อ่ะ
เมื่อก่อนก็คุณพ่อผมชอบเหมาไปเลี้ยงที่บ้านไง
ครับ
เหมาทีก็200ชาม300ชาม
โอ้
ก็ประจำสงกรานต์เนี่ยเจ้าประจำ
ครับ
อืมอืม
อ่าเหรอฮะอืม
อืม
ถือว่าอยู่กับที่ในเมืองนี้เลย
สงกรานต์ แล้วก็คืนวันนับคะแนนรุ่นเดิมกกต.ไม่ห้าม
ครับ อ่า
คืนวันนับคะแนนก็จะเจ้านี้ไปยืนพื้นเลย
สมัยก่อนมันไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
เออเออก็ต้องดูแลบรรดา
ก็ชาวบ้านที่มาแสดงความยินดีมาดูคะแนนก็ได้กินอิ่มกลับบ้าน
ชาวอ่าครับ อืม ได้กินอ๋อครับผู้สนับสนุนทั้งหลายแล้วก็ทีมงานด้วยอ่ะ
อื ม
ทีมงานด้วย
มันก็มีทีมงานติดโปสเตอร์หาส่งหาเสียง
การเมืองสมัยก่อนแล้วเนาะอืมอืม
การเมืองสมัยก่อนไม่ค่อยดัดจริต
ใช่ใช่สมัยนี้มันสมัยนี้เขาเลี้ยงกันนะเขาเลี้ยงใต้ดิน
ครับ ไก่ที่นี่เห็นบอกว่าเป็นแบบไก่
ไก่บ้านไก่ไทย
ไก่บ้านเลย
ไก่
ครับ
ไก่ไทยโอ้
บ้าน
ครับ
ไก่
อันนี้เผ็ดมากเลยอ่ะ แต่อร่อย
ครับ
เด็ดขาดมาก คุณย่าลองกินยัง
เดี๋ยวทำทานบ้างนะฮะ
แต่คนที่มีอาชีพกลางคืนพอ
ฮะ
เลิกงานหมดกะก็จะมาทานก่อนกลับบ้าน
อืม
รถไฟจะ
ฮะ
มาส่งตอนเที่ยงคืน
อืม
คนลง มาเดินจากรถสถานีรถไฟถึง
สถานีรถไฟของ
ของพิษณุโลกหลักอยู่ในเมือง
พิษณุโลกเลย อ๋อแล้วก็เดินมาตรงนี้
อืม
เดินถึงนี้
แล้วตรงนี้เรียกตลาดอะไร มันเรียกตลาด
ผมไม่รู้เขาเรียก
แต่มันมีอะไรนะสนามแบดอะไรอยู่แถวนี้
สนามแบดอยู่ตรงข้ามเนี่ยครับ
อยู่ตรงข้ามก็เดินมาตรงนี้นะฮะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าที่อร่อยยังไม่เปลี่ยนคือร้านเต้าถึง
อ่า
อืมอืม ใช่คุณจิม
อ่า
ร้านเต้าถึงนี่อร่อย
ครับ ครับ
ใช่คุณจิม
แต่พวกตลาดสดเนี่ยมันมักจะหายไปแล้วจากเมืองต่างๆเรียกอะไรตลาดโต้รุ่งตลาดโต้รุ่ง
แต่นี่ ก็ยัง เป็นที่ที่คนพิษณุโลก ยังมาทานอยู่
ฮะ อ่า
นะครับแล้วมาทานเขาก็จะเจ้าประจำกันกิน
อืม
ไม่กินนี่5ไม้10ไม้
อ๋อโอเค
แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งแล้วก็กิน
อืม
อ่า
เต้าถึงอ่า
โอ้ครบเลย
ไปดูน้ำแกงของเดลูกเส้นอ่ะมันร้อนเป็นลูกเลยอ่ะ
อ่า
มันเดือดแบบเดือด
เดือดตลอดเวลา
มันเดือดตลอดเวลาเขาจะบอกนี่นะคะเมื่อกี้ลวกเส้น
ตลอดเวลาเลยใช่ไหม
น้ำแกงต้องเดือดนะคะถ้าไม่เดือดนี่ไม่ลวกเส้น
เอ้าโห
โอ้โหเป็นลูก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 เลย
อ่า
ถ้าไม่ใช่จริงนี่เพื่อนสามีดิฉันเป็นคนตั้งค่ะ
อืม
ถามว่า
นะ
เกี่ยวพันยังไงกับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไหมเกี่ยวค่ะ
ลองยังครับลองก๋วยเตี๋ยวติงลี่ยัง
อ่า ลองไปแล้วครับลองไปแล้วอ่าครับ โอเคเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ท่านสสรัฐมนตรีของเราเนี่ยชวนมา
ใช่
อ่า
ใช่ อันนี้เป็นตลอนพิษณุโลกที่เราจะรู้เลยว่าทุกคนเหมือน
ครับ
คนพื้น
กันหมด
อ่า
ผู้หญิงคุมหนึ่งผู้หญิงคุมสองใส่ทอง
เท้าเทียม
ใส่ทองเออ
สาม
เน้น
ตกทอดให้ทายาทเท่านั้น
อ่า
โอ้
นี่บอกเลย
เหมือนกันเลยใช่ไหม
สี่ สี่เน้นคุณภาพและรสชาติอ่
เนี่ยใช่คุณภาพ
โอ
า
นี่ก็บอกนี่ลูกหลานฉันเองค่ะ
้ ฮะอืม
เนี่ยหมูสะเต๊ะติงลี่ลูกหลานฉันเองค่ะเป็นแบรนด์ติงลี่
โอ้ ครับ
แต่อร่อยมาก
ครับ
แล้วที่นี่สะอาดแล้วเขาแยกชิ้นส่วนนะ
อ่า
อืม
เป็นนู่นนั่นนี่นั่นนี่เป็นกระบะกระบะกระบะอย่างเงี้ย
ไก่ก็ไม่ให้เรียกแบบติดกระดูกกับไม่ติดกระดูกอ่า
อืม โอ้
ปกติพี่สั่งแบบไหนฮะ
ผมสั่งแบบไม่ติดกระดูกแต่คนโบราณน่ะจะสั่งแบบ ติดกระดูก
แต่ร้านนี้เกาต้องไปนะเกาไม่ได้นะ <laughs> ร้านนี้เกาเลิก
ไก่เครื่องใน ทุกอย่างครบเครื่องเลย
เป็นกระบะเลยเครื่องใน
แต่มีลูกชิ้นหมูด้วยมีหมูหมักมีอะไรต่างๆด้วยนะฮะ
อ่ามี
ใช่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 
มีหลายๆอย่าง ก็เป็นตัวเลือก
ใช่
อืม
แนวหน้าพาตลอนนะพิษณุโลกหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับแนวหน้าพาตลอนที่พิษณุโลกนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ